โครงการอ่านดีมีความสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู นำโดย นายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู กำหนดให้มีโครงการอ่านดีมีความสุข เพื่อสร้างผู้นำแห่งการอ่าน และสร้างเครือข่ายนักอ่านให้กับประชาชนทุกพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำภู โดยจัดกิจกรรมโครงการอ่านดีมีความสุข ระยะที่หนึ่ง จัดกิจกรรมระหว่างเดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งเน้นการอ่านเชิงรุกอย่างเป็นกระบวนการ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้นำชุมชนทั้ง หก อำเภอ เป้าหมาย นักอ่านหมู่บ้านละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ระยะที่สอง จัดกิจกรรมระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด โดยระยะที่สอง วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อสร้างผู้นำแห่งการอ่านและเครือข่ายนักอ่านให้กับประชาชนทุกพื้นที่ โดยกลุ่มเป้าหมาย กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสร้างผู้นำแห่งการอ่าน ให้นำไปขยายผลกับประชาชนทุกพื้นที่อำเภอ เพื่อเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการดำเนินกิจกรรมแบ่งออกเป็น ห้า กิจกรรมหลักได้แก่ หนึ่ง การแสดงความเคารพต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สอง พิธีเปิดโครงการและมอบเกียรติบัตรผู้ผ่านการเข้าร่วมโครงการอ่านดีมีความสุข สาม บรรยายในหัวข้ออ่านดีมีความสุขคืออะไร โดยนายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู สี่ เข้าฐานการเรียนรู้ทั้งสี่ฐานได้แก่ ฐานที่หนึ่ง การเรียนรู้ทักษะการอ่านจับใจความ ฐานที่สอง การเรียนรู้ทักษะการอ่านเร็ว ฐานที่สาม การเรียนรู้ทักษะการอ่านบทร้อยกรอง ฐานที่สี่ การเรียนรู้ทักษะการสืบค้นข้อมูลจาก Google และการอ่านอิสระ ห้า การแข่งขันทักษะการอ่านทั้งสองทักษะ
หน้าที่ของกรรมการนะคะอ่าคุณพ่อ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นหี
ต่อไปคนที่สามนะคะ คนที่สาม
มากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหีบหนีหายเห็นหีบหนีเห็นหีหีบหีบหนีจะหีบหีบหนีเอ่ย
โอเคว่าทุกคนสูสี
มากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมาก
ไปหายให้หีบหนีไปมากมาย
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมาก
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
ไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดหรือล้ำเหลือกำหนด ถึง ที่เลี้ยวรถ
ปัจจุบันโครงการอ่านดีมีความสุขระยะที่สองได้ดำเนินกิจกรรมลงพื้นที่แล้วจำนวน สิบสอง ตำบลได้แก่ หนึ่ง ตำบลกุดผึ้ง อำเภอสุวรรณคูหา สอง ตำบลบ้านโคก อำเภอสุวรรณคูหา สาม ตำบลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา สี่ ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา ห้า ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา หก ตำบลนาสี อำเภอสุวรรณคูหา เจ็ด ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา แปด ตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา เก้า ตำบลเก่ากลอย อำเภอนากลาง สิบ ตำบลกุดลิ้นจี่ อำเภอนากลาง สิบเอ็ด ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง สิบสอง ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง ความมุ่งหวังของโครงการเพื่อให้ประชาชนรักการอ่าน และเพิ่มสถิติการอ่านให้สูงขึ้น อ่านดีมีความสุข ความสุขคือความต้องการสูงสุดของมนุษย์